รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดดีแล้วทำความดีงามให้โลกนี้พวกเรามาคิดไปก้าวไปร่วมแรงร่วมใจ ใจเดียวกันให้มันดี สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดด้วยหัวใจโลกน่าอยู่ขึ้นกว่านี้ เริ่มต้นที่เมืองของความคิดดี คิดดีแลนด์
วัดจุฬามณีนับเป็นวัดเก่าแก่และมีชื่อเสียงมากแห่งหนึ่งของจังหวัดสมุทรสงคราม สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย หรือราว300 กว่าปี ภายในวัดเป็นที่ประดิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมาย อาทิสังขารที่ไม่เน่าเปื่อยของหลวงปู่เนื่อง อุโบสถจตุรมุขหินอ่อนที่มีความงดงามวิจิตรบรรจง อีกทั้งยังมีองค์มหาธาตุเจดีย์จุฬามณีที่สูงเด่นตระหง่านสวยงาม หาดูได้ยากยิ่ง โดยจะมีการจัดสมโภชฉลองในวันที่ 28 ถึง 30 ตุลาคมศกนี้ สิ่งสำคัญที่เป็นที่เชิดหน้าชูตาของอารามแห่งนี้ ก็คือองค์ท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่ เทพแห่งความร่ำรวย ตามความเชื่อในศาสตร์พยากรณ์เทวมันตรา ที่ช่วยขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย และช่วยป้องกันภัยจากภูตผีปีศาจทั้งหลาย รวมทั้งมีความเชื่อว่า หากได้ไปสักการะขอพร จะประสบแต่ความโชคดี มีทรัพย์ เจริญในลาภยศ และอำนาจวาสนาทำให้ผู้คนต่างเดินทางไปกราบไหว้กันอย่างไม่ขาดสาย ด้วยความเจริญงอกงามของวัดจุฬามณีทำให้ทางวัดจำเป็นต้องขยายพื้นที่เพื่อรองรับคณะผู้ศรัทธาที่หลั่งไหลมาอย่างล้นหลาม ล่าสุด ท่านพระครูโสภิตวิริยาภรณ์หรือพระอาจารย์อิฐพัทธจาโร เจ้าอาวาสรูปปัจจุบัน ได้มีดำริในการจัดซื้อที่ดินเพิ่มเติมอีก 12 ไร่ ถวายเป็นธรณีสงฆ์โดยสาธุชนสามารถร่วมบุญได้ทางบัญชีวัดจุฬามณี ธนาคารทหารไทย เลขที่ 447 280 6464 หรือสามารถร่วมบุญกฐินสามัคคีกับทางวัดได้ในวันที่ 5 พฤศจิกายนศกนี้ สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ 098 823 9595 098 823 9595
108 1,009เราคิดไป คิดหมดทุกเรื่องเปลืองหัวใจ ขอปล่อยทุกอย่างวางเอาไว้ คิดแต่เรื่องหนุกสุขหัวใจ คิดถึงเธอเหลือเกิน ความคิดนี้ดีที่สุด คิดถึงหมดหัวใจ